สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ ทุกคนก่อนเราไปคำนวณนะคะ พี่น้องเราไปดูวันที่ 28 ก่อนนะคะ พี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคน วันที่ 28 นะคะ พี่น้องจะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 8 และ 7 นะคะ ทุกคน ใจดูผลของวันที่ 27 ผิดนะคะ ทุกคนรอบบ่ายนะคะ จะให้เลขเด่นผิดนะพี่น้องเนาะแต่ว่ารอบเช้ามาช่วยชีวิตนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ผลในเว็บมันบอก 87 นะคะ ทุกคน FC บอกว่า 48 นะคะ ทุกคนค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ รอบเช้านะคะ ใจให้ 4 และ 3 บนมา 2 3 9 ล่าง 06 พี่น้อง เข้าเด่น 3 นะคะ เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้องคะ3993 นะคะ ทุกคนไดบอพี่น้องไดบอนะคะ รอบบ่ายจะให้ 8 และ 7 บนมา 399 ล่าง 66 นะคะ ทุกคนวันนี้หลุดนะคะ รอบบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนจะให้สังเกตเลขเด่นประจำวันนะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันจะไม่ค่อยหลุดเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากวิ่งรูด FC จะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันที่ใจให้วันละ2ตัวก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะแล้วตะมักเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาชอบดูได้นะคะ ทุกคนเรามาต่อวันที่ 29 นะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 29 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 92 91 95 90 93 96 ค่ะพี่น้อง 8 นะคะ 82 81 89 85 80 86 จ้า เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 ค่ะพี่น้องมาดูคู่ ความน่าจะเป็นนะคะ 29 28 25 20 26 23จ้า1นะคะ12 19 18 15 10 13พี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน 9821 นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะให้รอดูท้ายคลิปใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้รอบละ4คู่นะคะทุกคน มาดูค่ะพี่น้อง9821นะคะ92 91นะคะทุกคน8ก็82 81 89นะคะพี่น้องคะ2ค่ะ29 28 1ก็12 19 18นะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวัน พฤหัสอยู่ที่เลข5และเลข0พี่น้องเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะทุกคน เรามาดูนะคะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน9นะคะ95 90พี่น้อง8นะคะ85 80 2ค่ะทุกคน25 20มากกว่าพี่น้องค่ะ1นะคะ15 10แล้วแต่ชอบนะคะทุกคนค่ะชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านคือเก่าพี่น้องค่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ